ปรับการนั่งให้สบายสบาย ใส่ใจ ไป ทั่วร่างกาย ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจ แขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจ ที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจ แขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจ แขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจ แขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจ แขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจ ที่ ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจ แขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจ แขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจ แขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจ แขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจ แขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจ แขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจ ที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจ แขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจ แขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจ ที่ ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจ แขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจ แขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจ ที่ ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจ แขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจ แขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจ ที่ ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจ แขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจ แขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจ แขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจ แขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา สังเกตใบหน้า ใส่ใจไปทั่วทั่วใบหน้า มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วใบหน้า สังเกต ที่กระหม่อม ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อม มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วกระหม่อม สังเกตที่ท้ายทอย ใส่ใจไปทั่วทั่วท้ายทอย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วท้ายทอย สังเกต ศีรษะ ซีกซ้าย ใส่ใจไปทั่วทั่ว ศีรษะซีกซ้าย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว ศีรษะซีกซ้าย สังเกต ศีรษะ ซีกขวา ใส่ใจไปทั่วทั่ว ศีรษะซีกขวา มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว ศีรษะซีกขวา สังเกต รอบรอบคอ ใส่ใจไปรอบรอบคอ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปรอบรอบคอ สังเกตไหล่ซ้าย ใส่ใจไปทั่วทั่วไหล่ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วไหล่ สังเกต ต้นแขนไปจนสุดปลายแขน ใส่ใจไปทั่วทั่วแขน มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วแขน สังเกตที่ ไหล่อีกข้างหนึ่ง ใส่ใจไปทั่วทั่วไหล่ <coughs> มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วไหล่ สังเกตต้นแขน ไปจนสุดปลายแขน ใส่ใจไปทั่วทั่วแขน มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วแขน <coughs> สังเกตที่ บริเวณลำตัวข้างหน้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวด้านหน้า สังเกต ลำตัวด้านหลัง ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวด้านหลัง <coughs> สังเกต ลำตัวซีกซ้าย <coughs> ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวซีกซ้าย สังเกต ลำตัวซีกขวา ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวซีกขวา <coughs> สังเกต ขาข้างซ้าย จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว จาก ต้นขาไปเข่า จาก เข่าไปปลายเท้า สังเกต ขาอีกข้างหนึ่ง จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า สังเกตใบหน้าใส่ใจไปทั่วทั่วใบหน้า มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วใบหน้า สังเกต ที่กระหม่อม ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อม มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วกระหม่อม สังเกตที่ท้ายทอย <coughs> ใส่ใจไปทั่วทั่วท้ายทอย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วท้ายทอย สังเกต <coughs> ศีรษะซีกซ้าย ใส่ใจไปทั่วทั่ว ศีรษะซีกซ้าย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว ศีรษะซีกซ้าย สังเกต ศีรษะ ซีกขวา ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว ศีรษะซีกขวา สังเกตรอบรอบคอ ใส่ใจไปรอบรอบคอ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปรอบรอบคอ สังเกตไหล่ซ้าย ใส่ใจไปทั่วทั่วไหล่ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วไหล่ สังเกตต้นแขนไปจนสุดปลายแขน ใส่ใจไปทั่วทั่วแขน มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วแขน สังเกตไหล่อีกข้างหนึ่ง ใส่ใจไปทั่วทั่วไหล่ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วไหล่ สังเกตต้นแขนไปจนสุดปลายแขน ใส่ใจไปทั่วทั่วแขน สังเกต ที่บริเวณลำตัวด้านหน้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวด้านหน้า สังเกต <coughs> ลำตัวด้านหลัง ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว <coughs> บริเวณลำตัวด้านหลัง สังเกต ลำตัวซีกซ้าย <coughs> ใส่ใจทั่วทั่ว <coughs> มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวซีกซ้าย สังเกต ลำตัวซีกขวา ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวซีกขวา สังเกต ขาข้างซ้าย <coughs> จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า สังเกตทั่วกระหม่อม แผ่ความรู้สึกลงไปเต็มหน้าผากใบหน้าคอทรวงอกลงไปสุดลำตัว ออกต้นขาสองข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มท้ายทอย คอแผ่นหลังผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มศีรษะซีกซ้าย ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มศีรษะซีกขวา ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า พอสมควรแก่เวลา